ใช้เลยไปหัวหินไปเขาใหญ่นะไปทำบุญนะไปเมืองกาญที่นี่นะส่วนมาก ร้อยครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะไปวัดหมดเลยนะก็คนจะเป็นมหาศาลมากนะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้นะแนะนำนะกระเป๋าที่เราจะขึ้นอินแขวนถ้าเป็นเป็นเป้ที่มันภาคที่มันแบบอยู่กับตัวเราได้นะพวกนี้นะก็หิ้วไปไล่ตัวเองได้แต่ถ้ามันออกจาก นอกร่างกายมาแล้วเป็นพวกถือ ต่างๆเนี่ยผมไม่ให้แนะนำ จ้าง เหล็กหับกระเป๋าขึ้นไปจะสะดวกกว่าอันนั้นไม่ใช่บังคับนะแต่จะแนะนำให้ลูกทัวร์เฉยๆว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคนพี่จะลำบากกับผ้าถุงและถุงที่พี่ขึ้นไปอย่างมากเลยนะฮะเพราะว่า เราต้องขึ้นจากตีนเขาใช่ไหมนั่งรถหกล้อขึ้นไปช่วงแรกประมาณขึ้นไป แปดกิโลเมตรเป็นโค้งหักศอกนะครับผมนะฮะไม่ต้องถือกระเป๋าไว้ตรงตรงตรงตักมันจะลำบากนะมันจะโค้งไปโค้งมาเราต้องลงจากรถหกล้อน่ะเดินไปที่กระเช้าเป็น step ที่สองนะคือกระเช้าน่ะไม่นานมากแค่สิบนาทีก็ขึ้นมากระเช้าไปถึงข้างบน และ step ที่สามคือสุดท้ายต้องเดินไม่ต้องถือกระเป๋าพี่น่ะเดินไปหนึ่งกิโลนะครับผมถ้าให้จ้างเนี่ยมันจะคิดค่าใช้จ่ายตั้งแต่ตีนเขานะก็พี่วางกระเป๋าตีนเขาเลยแล้วก็ไม่ต้องหิ้วกระเป๋าเลยเดี๋ยวจะเพิ่งจ่ายด้วยเขาจะบอกราคาว่าเท่าไหร่สมมติว่าไปเป็นสองพันจ้าใช่ไหมห้าสิบบาทใช่ไหมวางไปเลยแล้วก็เพื่อเดินเปิดตัวฮะเดินขึ้นรถสปายลงจากรถขึ้นกระเช้าสปายเดินลงกระเช้าเดินไปกิโลหนึ่งก็สปายไม่ได้มีกระเป๋าติดตัวเรานะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปถึงแล้วปุ๊บผมจะพาไหว้เลยรอบแรก นะเลยที่ถ้าเขาจะมีกระเป๋าก็จะเกะกะนิดนึงนะเรื่องถือกระเป๋าเรื่องดอกไม้ธูปเทียนพวกนี้จะวุ่นวายนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเลยไปที่พระธาตุอินแขวนเนี่ย เราจะไปถึงพระธาตุอินแขวนก่อนแล้วค่อยถึงโรงแรมของเรานั่นเองนะก็เลยเราไปถึงแล้วปุ๊บเราจะแวะไหว้เลยที่มีกระเป๋าเราก่อนประมาณนี้นะก็เลยกระเป๋าที่เอาตั้งมาเนี่ยปลอดภัยไม่หายเลยนะเพราะเขามืออาชีพพอนะเขามืออาชีพเขาไม่ทำเขาไม่ตีหม้อข้าวเขาแตกหรอกนะครับแต่รู้ว่าเขาเป็นอาชีพเขาก็จะปลอดภัยทุกคนนะไม่หายด้วยนะครับผมนะก็ เขาจะเอากระเป๋าเราไปวางไว้ที่ล็อบบี้เรียบร้อยแล้วนะเราก็ค่อยไปเลือกกระเป๋าแล้วจ่ายเงินจากเขาเลยนะลืมกระเป๋ามาก็จ่ายเงินไปเลยตามที่เราบอกมาราคาข้างล่างว่าเท่าไหร่ เริ่มตั้งแต่สองพันจาร์ดขึ้นไปนะครับพันห้าก็มี ตามไซส์นะพันห้าสองพันนะถ้าเป็นกระเป๋าล้อนะที่มีลากนะจะเริ่มราคาสามพันจาร์ดขึ้นไปถึงสี่พันจาร์ด คือตามน้ำหนักแล้วก็ตามไซส์ด้วยนะถ้ากระเป๋าถือพวกนี้อยู่ไม่เกินสองพันนะครับถ้าเป็นกระเป๋าล้อที่มีล้อสี่ล้อที่ลากเอาเนี่ยเป็นแบบเดินทางวะเนี่ยอาจจะคิดอย่างน้อยสามพันจาร์ด และแพงสุดสี่พันจาร์ดต่อไป นะจ่ายเป็นรอบไปนะครับผมอันนี้ก็แนะนำให้จ้างจะดีกว่านะเพราะว่าผมเห็นหลายท่านที่ไม่ได้จ้างมาระหว่างทางก็จะหาคนจ้างลำบากแล้วนะครับแล้วจะต้องถือกระเป๋าไว้ถึงอินแขวนเลยก็สาม step อะ step แรกนั่งรถ step สองนั่งกระเช้า step สามเดินหนึ่งกิโลนะครับผมนะฮะก็ถือว่าก็ไม่แพงเท่าไหร่นะยี่สิบบาท ห้าสิบบาทเนี่ย เราไปเช็คอินที่โรงแรมห้าดาวใช่ไหมเราให้เด็ก bellboy เนี่ยยกจากล็อบบี้มาที่ห้องละให้ห้าสิบบาทแล้วอันนี้คือจากตีนเขาถึงพระธาตุนะนะห้าสิบบาทเองก็ถือว่าเปรียบเทียบแล้วมันราคามันคุ้มกว่าก็เลยสามารถที่จะจ้างกระเป๋าจะสะดวกกว่านั่นเองนะครับ โอเคเลยจากนี้เดินทางอีกราวๆหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะเราก็ไปถึง ร้านน้ำชานะครับตรงนี้ร้านน้ำชานี่อร่อยมากนะครับ นะแล้วก็ อะโวคาโดร้านนี้ก็อร่อยนะลองไปชิมดูนะเห็นเขาบอกว่าร้านนี้ อร่อยกว่าร้านเมื่อกี้อีกเห็นลูกค้าผมนะนะครับผมผมให้กินทั้งสองร้านเลยแล้วให้เปรียบเทียบว่าอะไรเขาบอกส่วนมากจะให้ร้านที่เรากินข้างหน้าเนี่ยอร่อยกว่า ร้านเมื่อกี้ อะโวคาโดปั่นนะครับผมนะฮะ ก็เป็นจุดที่เราแวะพักรถหนึ่งรอบเพื่อไปเตรียมตัวขึ้นเขานั่นเองนะครับผมนะฮะก็คือตรงร้านเป็ดน้อยนี่ชื่อร้านเป็ดน้อยมีชานมชาชักขายนะครับชาร้อนห้าร้อยจานชาเย็นหนึ่งพันจานนะครับเขาชงน้ำร้อนก่อนแล้วก็เติมให้เราน้ำแข็งสามสี่ก้อนเดี๋ยวเราจับไปปุ๊บนะครับมันจะเย็นนะข้างล่างจะร้อนนะนะคือหนึ่งแก้วแรก two in one นะฮะข้างล่างมันจะร้อนๆข้างบนจะน้ำแข็งเพิ่งเติมเข้าไปก็จะเย็นๆหน่อยนั่นคือเขาเรียกว่าชาเย็นมากนั่นเองนะครับแก้วละหนึ่งพันจานน้ำแข็งหายากนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวให้เวลาพักผ่อนนิดนึงนะก็เล็กน้อยเพิ่มเติมให้ทุกคนเรื่อยๆนะฮะจะได้มีข้อมูลระหว่างทางจะได้ไม่งงนะฮะ
อะไรนะ เปิดเปิดว่า ไป